สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมคนเดิมนะครับ otakuislandanimation ในโปรไฟล์ฟักนะครับ
อยู่ครับ
อยู่กับใครครับตอนนี้
ครับ ไม่ไม่เชิญครับ ไม่เชิญนะผมกลับบ้านนะครับ เล่นเกมนี้แม่ง
<laughs> เกมนี้นะครับ แค่ผมเคยเล่นแล้วนะครับ แล้วก็ทำเซฟหายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
เอ่ยชื่อ เอ่ยชื่อนาม เอ่ยชื่อว่าจะเล่นเกมนี้ผมก็แบบ อยากจะกลับบ้านในทันทีนะฮะ ก็ช่วยไม่ได้ครับผม เอาสักคลิปหนึ่งนะฮะ เป็นสิริมงคลนะฮะ ต่อตัวเอง
และผู้อื่นนะครับ
ครับผม ซึ่งผมแบบไม่ได้ลงคลิปของเป็นของตัวเองเลยนะครับ ในช่วงนี้
ใช่ครับ เพราะว่าเขานี่แบบไม่ใช่พวกที่มาตัดต่อวิดีโอ ต่อให้เขาตัดนะครับ เขาก็ไม่อัพคลิปอยู่ดีนะฮะ
ครับไม่อัด ไม่ไม่ไม่อัพ ไม่อะไรสักอย่างเลยฮะ
ใช่ครับ
คือถ้าจะอัพนี่คือผมต้องมาเล่นกับกับคนมึงเท่านั้นนะฮะนั้นทำไมมันโหลดนานนะครับ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านตอนนี้ได้ไหม
เออไม่ได้ครับ ผมก็ไม่กล้าเล่นคนเดียวเหมือนกันครับเกมนี้ ถึงแม้ว่าผมจะแคสมันจบแล้วก็ตามนะครับ คลิปเก่าผมก็ไม่ช็อตนะครับ เพราะฉะนั้นจึงทำคลิปนี้มานะฮะ แต่คลิปนี้รู้สึกไม่จะไม่ค่อยช็อตเท่าไหร่นะครับ
อ๋อ
อาจจะมีบ้างครับ มันเป็นธรรมดาของตัวคอมผมนะฮะ จริงๆหูฟังตัวนี้ดีมากครับ
ครับผมสายมันโดนแผลผมมา
<laughs>
<laughs> มันดีก็จริงครับ แต่มันทำแผลผมครับ
ทำแผล ทำแผลนี่แบบ แผลก็หายเลยสิครับ ทำแผล
อ่าครับ เออคือคุณฟังผมไม่จบเองครับ ผมบอกว่าทำแผลผมเจ็บ
อ๋อ
<laughs>
ผมก็นึกว่าทำแผลดูแลรักษาแผล คอมผมกากหน่อยนะครับ ตอนนี้สมัยก่อนก็เร็วแหละฮะ แต่ตอนนี้มันก็ล้าสมัยแล้วครับ
อ๋อมันก็ดี เพราะว่าสมัยก่อนเร็ว
หึ
<laughs> ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร มันจะแบบเดินมาแล้วพุ่งใส่จออย่างนี้ไหม
ผมเคยเล่นมาครับ จากที่ผมรู้เนี่ย ไม่ครับ
อ๋อ นั่นไงกูว่าแล้วไอสัตว์เอ้
<laughs>
ย
กระตุกหน่อยนะฮะ cutscene ตรงนี้ เพราะว่าคอมผม เอฟ พี เอส ตอนนี้ตกอยู่ที่เก้าครับ
เก้า
กระตุกมากครับ
เก้าแปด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 อย่างเงี้ย
เตสสิตาเติร์ดเติร์ดเออ
อ่ะจะอ่ะจะเงียบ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 ตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะโต๊ะโต๊ะตึงโต๊ะตึงตึงอ่าม
เออ
งคลมี เดี๋ยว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 ให้พูดชื่อก่อนดินั่นไงเห็นไหมโอ้โหไม่ได้พูดชื่อเกมเลยเนี่ยไอ้เชี่ย
แปลเลยครับ แปล
แปลเออมึงแน่ใจอ้าวกำมึงแน่ใจได้เหรอที่มึงแบบอ่าว่ามาทางนี้ถูกอะนะ
อืม ฉันคิดว่าน่าจะใช่ทางนี้นะ แต่ถนนทำไมมันแย่อย่างเงี้ย
เออกูไม่รู้มันหายไปแล้ว
<laughs> ดูนั่นสิ
เฮ้ยดูดูสิเออ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เกิดอะไรขึ้นน่ะ <gasps> ตกใจครับ จังหวะนี้
ตรงนี้ครับ เย้
<gasps> กลิ่นปากนี่ไล่มาเลยครับกลิ่นนี่ไล่มาเลยฮะ
<laughs> ไล่นี่แสดงว่าไม่ให้ไม่ให้มาไม่ให้เข้าอย่างเงี้ยไล่ไปเลยโอ้สะพานสะพานพุทธพังครับตอนนี้
อือหือแย่เลยครับจังหวะนี้
อืมจังหวะนี้อ่า
ผมรู้สึกว่าเสียงเกมดังมากครับ
ลดซะหน่อยลดซะหน่อย
แล้วก็รู้สึกว่ากระตุกมากครับ <laughs> โคตร
ไปปรับไปปรับอันนี้ไปปรับ
โอเคครับเพราะฉะนั้นเราจะค้างไว้ตรงนี้เดี๋ยวมาตัดต่ออีกทีหนึ่งนะครับเอาละฮะกลับกันมาอีกครั้งนะครับก็ยังกระตุกเหมือนเดิมแต่เหมือนแต่จะเลื่อนจะลื่นขึ้นนะครับ
อันนี้ ก็ กันเล็กน้อยนะฮะเล็กน้อย ครับ
เพราะว่าคอมผมมันก็เก่าแล้วนะฮะโอเคครับมาเล่นกันต่อครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมของคนอินโดนีเซียนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเกมในใจผมเลยครับผมชอบมากฮะเกมนี้เราสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้หลังตู้นะครับตอนแรกผมไม่รู้นะครับจริงๆผมรู้ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแล้วครับแต่ว่าเนี่ยฮะก็
อ๋อ แย่ เราใส่ชุดนี้จริงๆเหรอ
กลับเล่นอีกครั้งครับเราจะใช้ชุดนี้ฮะชุดที่จ้าบมากครับชุดนี้แหละฮะโอเคครับ
ว้ายจับมากจับจับจุง
เรามาเล่นเนื้อเรื่องกันต่อเลยแล้วกันนะฮะ
นี่ในเรื่องใช่ไหมไอ้นี่อาจารย์ใช่ไหมอาจารย์ของเรา
เอาครับ ใช่ครับเซนเซมิสซิสกะครับเขาชื่อซิสกะ
อ่า ซิสกะ
พวกเราอยู่ที่ไหนเนี่ ย
I really wasn't expecting there to be a bridge here.
อ่าผมแปลไม่เป็น
I can't.
<laughs>
ถึงแม้ผมจะเรียนถึงแม้ผมจะเก่งภาษาอังกฤษก็เถอะผมจะแปลประโยคไม่เป็นเลย
Stop ignoring me.
นะฮะ
Hang on a minute, Sal. Technically,
ได้ข่าวว่ามัน เก่งทั้งสองคนเลยเนี่ย
shouldn't be too far from home, but
แปลเป็นประโยคเลยผมไม่สามารถจริงนะฮะผมต้องแบบอ่านให้ละเอียดก่อนแล้วค่อยแปลใช่ไหม
exactly?
อืม
แต่ถ้าเป็นคำสั้นๆเนี่ยผมอาจจะแปลได้นะฮะหรือคำง่ายๆเนี่ย อาจจะแปลยาก
Actually, Miss Siska, what we should have done was taken a left turn initially, turned right at the intersection, and then went straight before turning around and making a
เอ๊ะ ไม่ใช่ มึงมองที่อะไร ครับ
ผมเคยวิ่งไปในทางตรงนั้นนะครับขาวๆนะฮะ
ทำไมครับ
Blabbermouth.
ไม่มีที่สิ้นสุดครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
เจสแล้วเราจะต้องทำอะไรไงบ้างครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
คือตอนนี้เราแบบเลิศที่สุดในนี้เลยใช่ไหม
คือนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้แบบเกมนี้กระตุกก็ได้ครับ
Is so awesome.
อ๋อ
Oh man, cool.
โอ้ man cool
How do we get over there?
มันแปลว่าอะไรครับมันสุดยอดมาก
มันดูสุดยอดมากครับ
Way somewhere. Huh?
คือเราต้องรอให้มัน
เกิดเลยฮะไลลินรอสักแป๊บมึงนะ
คุยเสร็จกันใช่ไหม รอสักแป๊บ
รอสักแป๊บ
คือเราต้องรอให้มันคุยเสร็จใช่ไหมเราถึงจะไปต่อได้กูเห็นหน้าไอ้ตัวนี้แล้วกูหลอนนะนะครับไอ้หน้าที่เป็นรูปปั้นเมื่อกี้
หืมเจอทางแล้วครับไปครับจังหวะนี้
อ่าเรานำแล้วครับเรานำ
คือถ้าใครดูคลิปผมเล่นนะครับก็จะรู้ว่าผมเล่นจบไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะมาเล่นในส่วนที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับซึ่งตัวเกมได้ซ่อนอะไรไว้มากมายให้ผู้เล่นได้ค้นหานะครับ
ครับผม อ๋อ
ผมคิด
ซึ่งผมผมไม่อยากค้นหาเลยครับตอนนี้ผมกลับบ้านได้ไหม
<laughs> ผมต้องบอกนะครับว่าผมเจอส่วนบางส่วนนะครับผมเป็นในส่วนน้อยนะฮะแต่จริงๆผมว่าก็มีคนไม่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับที่เจอเหมือนผมนะฮะ
เจอดีฮะ
อ้าวเพื่อนหายหมดเลยครับ ถ่ายรูป
แล้วอัพลง Instagram นะฮะ
โอเคครับ เซลฟี่ครับ เซลฟี่
เซฟฟี่
เสียดายนะฮะ เกมนี้ยังมาไม่ทันตอนที่มันกำลังมีเซลฟี่นะฮะ สมัยก่อนๆยังแค่
<laughs>
Instagram นะครับ ตอนที่ผมเล่นเกมนี้ เซลฟี่ยังไม่มีอะไรนะครับ ยายาน ตอนนี้ยายานบอกว่ารอฉันด้วยนะครับ
อย่ายาน
ซิสกาบอกว่า
แสดงว่ามันต้องไปเร็วแบบ
มานี่เร็วเด็ก
มันต้องไปเร็วๆใช่ไหมอย่ายาน <laughs> เดี๋ยวนะ
<laughs> ใจ
นี่ไง มอเตอร์ไซค์ที่ผมบ่นถึง
ยายานนี่มันต้องตึงครับ ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วฮะตัวละครเรา
ที่นี่ใช่ไหมครับที่คุณบอกว่าเจอผีขี่มอเตอร์ไซค์นะ
แถวๆนี้แหละฮะ แต่ว่าเราจะเป็นไงเรายังไม่อยากสปอยมากครับ เรามาดูกัน
อ่า
ผีอาจจะขี่มอไซค์นี้ก็ได้นะครับ ถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานที่ระทึกก่อนนะ โอ้โห
นั่นนี่ครับผีตามมาแล้ว ไม่ใช่
ผมผมตกใจมากเลยครับ เขาชื่ออะไรครับคนนี้
<laughs> อย่ายานหรือเปล่า
ไม่ เขา <laughs> ยายานน่าจะเป็นผู้ชายนะครับ
<laughs> อ้าวอย่ายาน
อ๋อ เขาชื่ออีหลาครับ
อ๋อ
อีหลาเขาบอกว่า โอ้ สุดยอดเลย ที่แห่งนี้เนี่ย มันไม่มีทางออก
อีหลาเอ้ย มาจากอีสานแน่ๆแล้วเราชื่ออะไรครับ
เราชื่อ ชื่ออะไรวะ
กำ ตัวเอง
อ๋อเราชื่อลินครับ เราชื่อลิน
อ๋อ คือแบบว่าเราเป็นสาวเชียร์เบียร์ฮะลิน
ใช่ครับ ไม่เทนะฮะ เราลินครับ ตลกไปครับเนี่ย
<laughs> ถ่ายไว้เนี้ยเผื่อมีแบบผีนั่งอยู่ใต้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรหลังรถอะไรเงี้ย นึกว่านี่นี่ถ่ายถ่ายด้านบนถ่ายด้านบนตึกด้านซ้ายมือนะฮะอาจจะเป็นแบบเหมือนด้านด้านลัดดาแลนด์ก็ได้ฮะดูดูฮะซ้ายมือซ้ายมือ มึงถ่ายทำไมครับมึงก็เจอกันทุกวัน ดูมัน <laughs> ดูขาดิ
<laughs>
เด็กกับคนแคะ
คุณดูครับ เขากระตุกนะฮะ เขากระตุกเล็กน้อยครับ ทำไมตัวเขาแบ่งออกเป็นครึ่งส่วนอย่างนั้นนะฮะ
โอ้เลยแต่ไอ้เหี้ย เป็ดแม่ง
อิลิสครับ ปั๊มอิลิส ถ่ายไว้ครับ เป็นที่ระทึก
อ่า นะครับ
frame rate ตอนนี้ตกอยู่ที่ ยี่สิบ นะฮะ ถือว่าคอมกากมาก
ความกักมากนะ
เกมนี้บอกเลยครับ กินสเปคมากครับ Devil May Cry นี้ผมปรับ ultra นี่ไม่กระตุกนะฮะ นี่ก็จะเป็นโปสเตอร์ ต่างๆนะครับ
โปสตรงโปสเตอร์นะโปสเตอร์อะไรสักอย่าง หมดเลยเอ๊ะมึงเดินไปไหนนะ
อาจจะ
<laughs> ย้ายย้ายชาแม่งโอ้ไม่ดูเลย เอ๊ะมอไซค์มอไซค์ถ่ายมอไซค์ไว้ก่อน
ไหนฮะ
อ่าซ้ายมือฮะซ้ายมืออ่า อ่า อ่านี่แหละฮะถ่ายเป็นเป็นที่ระทึก แล้วเราถ่ายนี่เราสามารถกลับไปดูได้ไหมครับว่าเราถ่ายอะไรไว้
ได้ครับ ได้ครับ
อ๋อในไฟล์เนี่ย ด็อคูเมน
ผมเข้าผิดที่ครับ
อ๋อนี่ฮะโอ้โห บนเสาไฟฟ้ามีอะไรบ้างครับนกเกาะอะไรเงี้ย
ไม่
โอ้ย
ไม่มีฮะ ไม่มี ไม่มี
นี่คุณเดิน ด้วยความเซียนของคุณคุณก็เลยเดินแบบได้สบายใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนแรกที่คุณเล่นนี้เดินเดินอย่างนี้ไหม
ไม่ครับ ตอนแรกผมเดินตลอดเลยครับ ผมอยากจะพูดเลย ผมกลัวมากครับ
คือ
ผมกลัวว่าจะผีจะโผล่มาถึงมันฉากนี้มันจะไม่น่ากลัวอะไรเท่าไหร่ครับ
เราจะ ผมผมจะไม่ให้เขาสปอยนะว่าจะมันจะเกิดอะไรขึ้นมั่งผมจะเผชิญมันด้วยตัวเอง ด้วยตัวเองนะ
ซึ่งผมต้องบอกว่าเพื่อนผมนั้น ไม่รู้นะครับว่าแต่ละเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นนะ
ครับผมมันอัพคลิปผมก็ยังไม่ได้ดูของมันเลยครับ ถ้ามันไม่มีผมอยู่ผมก็จะไม่ดู
ลินดูสิ โรงเรียนนี้มันช่าง
คุณคุณเนาะโรงเรียนเนี้ย
มีกระตุกก่อนเข้าเกมครับ
คุณคุณเนาะโรงเรียนเนี้ยเหมือนคนเหมือนเหมือนพี่อ่า
Oh, hey,
คนนั้นเขาเล่นแล้ว
doesn't that seat look exactly like the one we used to
อืม
เป็น เสียงแคสเกมนะ
hang out on in elementary school?
อ่าอีหลาบอ กว่า
Let's sit there for a bit.
อะไรครับ
บอกว่างั้นแหละฮะ ไปนั่งกันตรงนั้นก่อนไป นั่งรอสักพักหนึ่ง รอพวกเพื่อนๆคน
Reminds me of the first
ดู
อื่น
time we met.
หน้าตามันสิครับหน้าตาอีหลาเนี่ย
You still remember, don't you?
แต่เราสวยกว่าอยู่ดีครับ
จำครั้งแรกตอนนั้นได้ไหม
Oh, I see.
คุณจำได้ไหม
Typical girl time.
<laughs> เฮ้ยดู สิเนี่ยเป็นเวลาของสาวๆเว้ย
Hey, guys. We're about to check out the inside.
เฮ้ย เราจะไปดูข้างในนะ
Wanna come?
อยากมาไหม
Eh,
โอ้ โห
maybe later.
โอ้โห ทำไมเขาเล่นกันเนี่ยเออ
Okay, your loss.
ไม่เป็นไรครับ ทีหลังแล้วกัน โอเค คุณแพ้
Hey, where are you guys running off to?
โอ้โหจับบีบคอเลย
You two stay here, okay?
นี่คือวิธีการเล่นตบแปะของผู้หญิงมันก็เป็นอย่างนี้นะฮะ
อ่าบอกว่าระวังระวังหน่อย
เรากำลังจะไปไหน เออ ประมาณนั้น
ซิก้าบอกว่า ระวังหน่อย
So need a massage.
อ้าว
Yeah.
อีนี่
I remember the weather was cloudy.
ใช่ ฉันจำได้อะ อากาศ ที่
Just like this.
ท้องฟ้ากำลังเมฆครึ้ม
Our ride never showed up.
เรา
We clicked right away, didn't we? We clicked right away, didn't we?
ฮะ ดินหมี ห
Do you remember when we used to be in Girl Scouts together?
รอ คุณจำได้ไหมอะ
Oh, who was that one teacher?
มีครูคนหนึ่งอะ
He disguised himself as a pocong.
Girl Scout แปล ว่า
I was so freaked out.
เนนารี เปล่า
อ่ะ
But you weren't even
ใช่ใช่
Girl Scout
fazed.
Girl Scout คือเนตร นารี ครับ
You threw a rock at him.
แล้ว Scout อ่ะแปล
No,
ว่าอะไร
it was more like the size of a boulder.
สเกลนี่แปลว่า
อ๋อตัวละครตัวหนึ่งของแบบเกมฮอน นะ
สเกลนี่คือตัวที่มันปล่อย
Come to think of it,
กลิ่นเหม็นๆครับ
you were always kind of like my personal bodyguard.
อ๋อ อันนั้นมาสกังเขา
<laughs>
Uh, for free, though. Right, sis? <laughs> Hey,
อืม
มันจะถ่ายให้ดูทำไม
I haven't called you sis in a long time.
เอาละครับ
มืดแล้วฮะจังวันนี้
ดูดิมืดแล้วเมฆยังเป็นแบบก้อนเดิมๆอยู่เลย
โอ้ยอย่าสั่นลูกอย่าสั่นลูกลูก
<laughs> uh, Hold on.
มึงคุยกันจน แบบมืดเลยเนี่ย
They've been in there for a really long time. We should probably go check on them.
เขาไปดูด้านในนานมากเลยนะ เราควรไปหาเขานะ
อ่า
อะไรประมาณนั้น
oila นะฮะ oila อยากเสือก
เมื่อกี้มีกระตุกเล็กน้อยครับ ว่าไงเธอ
What's wrong, Lynn?
ไปแล้ว
มีอะไรเหรอ ลิน
ตอนนี้ผมไม่อยากผมไม่ กล้าเล่นแล้วครับตอน
Shouldn't we be catching up to them?
นี้
Oh, I have a bad feeling about this place.
เราผมผมได้ปลด ประจำการนะฮะ จากการเล่นนะฮะให้คุณโชคชัย
ฉันรู้สึกแย่กับที่นี่มากเลย
Sis, I don't feel so good.
ฉันรู้สึกไม่ดีเลยนะฮะ oila บอก
ครับ โอเคครับ ตอนนี้เสียงเพลงเริ่มมาแล้วครับ
ชิบหายแล้วครับแต่ผมไม่ได้
ถึงเวลาหลอนแล้วครับ
ผมไม่ได้ยินนะผมผมรู้สึกดีมากนะไม่ได้ยิน
ผมใส่หูฟังเลเซอร์คาเคนบอกเลยฮะ กลัวกว่าเดิมถึง สี่ห้า เท่าเลยครับ
เจ็ดเท่าเลยดีกว่าครับเพราะว่ามันเจ็ดทางครับผม
หูฟัง โอ้ย ทำไมรู้สึกทางมันกว้างขึ้นล่ะครับ
ก็ว่าแล้วอ้าวทำไมไม่เข้าไปโรงเรียนนะฮะเขาบอกว่าให้เข้าไปโรงเรียนไหมครับ
เพราะผมเคยเข้าเลยแล้วไงครับ ผมเลยไม่เข้า
อ๋อ ก็เลยอยากอยากออกมา ต้อนรับโลกใหม่อ่ะ
ประมาณนั้นฮะ
สยองวันเนี้ย มีมีคนเล่นชิงช้าอยู่เปล่า
อย่า อย่าพูดครับ ผมขนลุกมากครับตอนนี้ คุณไม่ได้ใส่หูฟังคุณไม่เข้าใจผมเลย
อ๋อคนตุดลุกอย่างเงี้ย เป็นซ้ายอะไรวะ
คุณอย่าพูดให้ตกใจครับ
พูดเล่น ถ้าแบบ
เสียงเสียงเหยียบหญ้านี่ผมก็กลัวแล้วฮะ
เฉาะแฉะเฉาะแฉะอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น
ทำไมคุณต้องเดินกลับไปที่เดิม
ผมอยากให้คุณเจอบางสิ่งบางอย่างที่หน้าตาน่ารัก
อะไรครับผีขี่มอเตอร์ไซค์
ประมาณนั้นนะฮะ
มันจะมีนะครับ ทำไมคุณเดินหยุดเดินหยุดอย่างเงี้ย
เขาเหนื่อยครับ
อ๋อเขาเนี่ย
ระบบเกมนี้มีน่าจะมีระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะ
อ๋อ
เพื่อ จะได้รู้ว่าผีมาจากทิศทางใด
อ่าเรามาแวะปั๊มก่อนนะแวะปั๊ม
ไม่แวะครับ กลัวครับ
แวะ
คุณดูดิครับ สภาพปั๊ม
สภาพปั๊ม
คุณจะเข้าไปเหรอครับ
อ่าเป็นไปได้ผมก็จะเข้านะครับถ้ามัน
ผมจะ ผมจะไปเอารถกลับแล้วฮะ ผมไม่เข้าโรงเรียนครับ ผมจะเอารถกลับแล้วครับจังหวะนี้
โอ้โหไม่ห่วงเพื่อนเลยนะ ทำไมคุณแบบอย่างนี้อ่ะคุณคนแบบนี้อ่ะ เดินไปเดินไปฮะมันจะมีรถรถรถจักรยานยนต์นะฮะขี่ผ่านมาครับผม แล้วก็มันจะมาบอกว่าน้อง ไปกับพี่เปล่า
อู้ย
โอ้โหแม่งสะดุ้งเลย <laughs> นั่นไงกูเจอละตัวหนึ่ง <laughs> อ่าใช่เลยใช่เลยอ่าถ่ายลงอินสตาแกรมนะฮะเซฟฟี่หน่อยเซฟฟี่หน่อยน้องเซฟฟี่หน่อยค่ะเซฟฟี่อ้าวหายแล้ว
ไอสัตว์ เฮ้ย ขนลุก
นี่ฮะถ้าถ้าผมมีกล้องนะฮะมันขนลุกมากเลยครับผมนี่ฮะ ใจผมนี่ตกไปอยู่ตะตุ่มเหมือนกันเลยทีเดียว
ไปไหนแล้ว
ช่างแม่งนะฮะอย่าตามมันครับเรากลับที่เดิมเนี่ย
หัวใจจะวายไม่ครับ เราจะไม่ล้มเลิกความฝันครับ
โอ้ยอีมันชื่ออะไรนะลินใช่ไหม
ครับ
มึงนี่แบบสุดยอดมากอะ
เป็นผมนี่ผมวิ่งแจ้นสี่คูณร้อยแล้วครับ
เอออันนี้แม่งถ่ายเซลฟี่กับผี โจ้ไอ้พวกนี้ เอ้ยนี่มอไซค์ ไม่มีนี่หว่า ต่อไปต่อ
ผีตัวเมื่อกี้เหมือนจะหายไปแล้วนะ
หายเข้าสิงเราไปดิ
เหมือนมันจะบั๊กหรือเปล่าครับ
<laughs> บักแล้วหายหายแวบไปเลยอย่างเงี้ย
ผมถ่ายมันตั้งหลายครั้งไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อถ้าถ้าถ่ายหลายๆทีมันจะหายไปเหรอ
อุ้ย ผมได้ยินเสียงครับ
เสียงอะไรครับ จักรยาน เสียงมอไซค์เงี้ย
เสียงหัวเราะครับ
อ๋อ แบบ น่าจะแบบหัวเราะเลยถ่ายเหี้ยอะไรกูไม่ได้อยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ย
ผมขนลุกจริงๆนะ อุ้ย
อะไรครับ ได้ยินอีกแล้วลัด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 มันมันเหมือนลัดดาแลนด์ไหมฮะไอ้ซุ้มประตูเนี่ยเนี่ยด้านบนเนี่ย <laughs> ลัดดาแลนด์เลยโอ้นั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้โห ลัดดาแลนด์
ลัดดาแลนด์ชัดๆเลย
ลัดดาแลนด์ ไม่
โอ้โหลิขสิทธิ์ไหมลิขสิทธิ์ไหมไม่ต้องหรอก อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้ ทำไมมีหลายตัว
สองสามตัวเลยเนี่ยอ้าวมุดดินไปแล้ว <laughs> เพิ่งเคยเห็นมุดดิน โอ
โอ้ย เขาหัวเราะครับ
้
เขาหัวเราะครับ
กลับดีไหม
ผมกลัวแล้วครับ
กลับดีไหม
ไม่กลับครับ
กลับดีอ่าแม่งยังยืนอยู่ที่เดิม ไม่ใช่ยืนดิเขานั่งลัดดาแลนด์เนี่ย
ลัดดาแลนด์ใช่ไหม
โอ้คิดไม่ผิดเลยนี่คุณเจอนี่คุณเพิ่งเจอใช่ไหมหรือว่ามันมีอยู่แล้ว
ปกติผมเห็นเขามาไล่ครับ แต่ผมเพิ่งเคยเห็นเขายืนอยู่บนลัดดาแลนด์แบบนี้
<laughs> โอ้โหแม่ง
อย่าลงมานะ
เห็นไหมผมบอกแล้วเป็นรัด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 ตัด
รู้นะ
รัด อ้าวหายไปแล้ว
เฮ้ยหาย
โผล่โผล่ด้านหลังหรือเปล่านั่นไงดูชัดเลยชัดเลย
หาย หาย อย่า อย่า
อ้าวหายไปแล้ว นั่นไงกูเจอแม่งแล้ว
อย่า อย่า
มันจะกับเกม เอฟ พี เอส อ่ะยิงผีอ่ะ อ้าวไม่รอดหรอก ผีมันตามมาควานจริงๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห โอ้โหชัดเจนเลยครับตรงนี้โอ้โห
เสียงมาจากด้านซ้าย เสียงมาจากด้านซ้าย
อ่าหูฟังอย่างนี้มันดีนี่เอง นะครับเริ่มโมโหแล้วครับไอผี
ดูหัวครับ ดูหัวเขา
ไอผีตัวนี้เริ่มโมโหครับผม เฮดช็อต
เอ๊ยยังอยู่อีกเหรอ
มึงไม่เลิกจริงๆเลยไอ้แฮนี่
มันไม่ตายใช่ไหม มันตายแน่
แม่งไม่ใช่ละกูว่าแม่งเป็นเกมเอฟพีเอส
โอ้ยด้านหลัง เสียงมาจากด้านหลัง ตายซะ อุ้ย ไม่ตายถอยหลังเลย
ต้องเดินเข้าไปหา
โอ้ย เสียงมาจากด้านซ้าย
โอ้โห
อุ้ย
ชัดเจนชัดเจนเลยโอ้โห มึงตามมาควานจริงเลยเสียบตูดดีไหมเนี่ยฮะ ดูหน้าตาเขาสิเออนี่ไงโห
ตายแล้วครับ ถ่ายวินาทีสุดท้ายของผีเอาไว้ฮะ
โอ้โหแม่งสยองจัดอะ กดกดผิด
คุณดูรูปมันสิครับ
โอ้ โอ้โหอัพลงอินสตาแกรมเลยครับตอนนี้
โอเคครับ
อ้าวกดผิดครับผม
เขาชื่อผีว่า คุณติลนาคครับ คุณติลนาค
คุณตีละนัก คุณตีละนักครับผม
คุณติลนาคเป็นผู้หญิงที่สวยนะครับ เขาเป็นคนที่ดาราดาราปาปานะครับ โอเคครับ
อ่าผมแปลให้ไหม
คุณแปลออกใช่ไหมครับ
ไม่รู้ครับผมลองจะลองแปลดู
ผีหายแล้วนะครับ จอฟ้าแล้วฮะ ถ้าจอแดงนี่แสดงว่ามีผีครับ
อ๋อแต่ถ้าอยู่จอแดนนะ
จอแดงนี่ก็เป็นรองเท้าเลยครับ
ไมเคิลจอแบนถ้าจอแบนนะ
ถ้าจอแบนนี่ก็ทีวีผมเลยฮะ ถ้าจอแบนไม้กระดานนี่ก็ ก็ไม่ค่อยเร้าใจครับ
จะแบนไม่กระดานแต่อันนี้เขาแบบตุ้มตุ้มตุ้มไรเดอร์อย่างเงี้ย
โอเคครับ ตอนนี้เราจะกลับไปที่รถเรานะฮะ โดยเราจะปิดไฟก่อนนะครับ พอเราปิดไฟเสร็จปุ๊บ เราก็จะวิ่งไปด้วยความรู้สึก
ความเร็วแสงไง เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
ใช่ครับ อะไรเหรอครับ
ด้านบนนะฮะด้านบนนั่นไงกูเจอเปรตครับผม
เจอเป็ด ชีวิตแรกที่เจอเป็ดครับ เป็นเป็ดที่หน้าตาน่ารัก ที่ทำให้แบตเตอรี่เต็มนะครับ
อ่ามันจะทำให้แบตเตอรี่เต็มอ่ะ
เออไม่มีเป็ดที่ไหนทำแบตเตอรี่คุณเต็มครับ
มีนะ ดูมันมองกูดิโอ้หยองว่ะ ไม่จับเราไหม
ไม่รู้ครับ แต่ดูมือเขาดิครับ
ระยะเผาขนเลยเนี่ย มึงจะเดินเข้าไปอีกเนาะ ดีเนาะมึงเนี่ย
เราต้องมีความกล้าครับ นี่อยู่เหนือหัวเราเลยนะครับเนี่ย
อ่า โอ้
เรียบร้อย
ตาย
<laughs> ตกใจเลยครับ
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวก็มีคนมาข่มขืนต่อไป
ทำไมคุณเป็นคนเงี้ย
เราต้องเดินไปเรื่อยๆใช่ไหม
นี่เป็นแค่ความฝันครับ เราต้องเดินหาแสงสว่างครับ ตอนตอนตอนคุณปู่ผมตายผมก็พูดเงี้ยฮะ
อะไรของมันวะ
จงเดินไปสู่แสงสว่าง
สว่าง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 
ซันชาย
ใช่ใช่ใช่ว่างว่างว่าง
แสงสว่าง
มึงอีกแล้วเหรอ
ยังอยู่อีก ไม่ไปก็ได้
แม่ง เออไม่ง้อมึงหรอกไอ้สัตว์
ไม่ง้อหรอก ขอดูข้อมูลหน่อย
ไม่มีมั้ง
ขอดูข้อมูลหน่อย
อะไรอะโยงพี่โยง
โย่งเจนเดลูโว นะฮะ
<laughs> เจนเดลโวอิทโยง
ยังยังมันอ่านว่ายังครับ
อยากเกิด ไม่อ่านว่ายังไงแต่แต่แบบมันเป็นโยงไง
<laughs>
คือมันสูงไงเข้าใจเปล่า
อืม <laughs> เอาเป็นว่านะครับ นี่แหละฮะคือสิ่งที่ผมต้องการให้พวกคุณดูนะฮะมันก็คือพี่โย่งคนนี้นะครับ
อ๋อ พี่พี่โยง
เพราะฉะนั้นนะครับเป็นไงครับคุณเทพครับ
ครับก็ดีครับผม
โอเคก็ดีนะฮะ
คุณเคยเห็นได้ยังไงตัวเนี้ย
เคยเห็นแล้วครับผมก็เลยพาคุณมาดูนี่ฮะเจอกันคลิปหน้าครับ
อ๋อ
เคยเห็นทั้งอีอิลัดดาแลนด์ผมก็เคยเห็นครับ ขอครับเจอกันคลิปหน้านะฮะมีอะไรจะบอกท้ายคลิปไหมครับ
อ๋อคือ อยากบอกให้ไอ้โยงเนี่ย <laughs> เลิกกวักมือหากูแล้วฮะตอนเนี้ย ตัดเล็บบ้างก็ดีโอ้
เพราะฉะ
<laughs> อะไรผ่านหน้ากูไปวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ่อเอ่อเอ่ออ่ะไม่มี มึงเจอไอ้โยงแล้ว
คุณเห็นอะไรผ่านหน้าครับทำไง
เมื่อกี้ฮะเมื่อกี้ คุณคุณคุณลองเลื่อนคุณลองเลื่อนดู อันนี้ไม่ได้ถ่ายรูปแม่งก็เห็นเลยอ่ะ ดีว่ะ <laughs> เดี๋ยวนะมันทำมือโอเคอะครับแสดงว่าไปได้ใช่ไหม
โอเค <laughs> โอเค
<laughs> โอเค
เพราะฉะนั้นไปได้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อ่าโอเคโอเคโอเค